ถึงเวลา unbox ปลาแล้วครับ ขนมปังเนยสด After You คือแบบข้างล่างนี่มีด้วย มีที่เสียบให้ด้วยนะ นี่เป็นห้องน้ำในเครื่อง A350 เนาะ สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่ที่สนามบินสุวรรณภูมินะครับ วันนี้กำลังจะบินนี่ครับ การบินไทยนะครับ Flight TG664 ไปที่เซี่ยงไฮ้ครับ วันนี้เราบินชั้น Economy Class เนาะก็ไม่ได้บิน Economy Class การบินไทยมาสักพักแล้ว เดี๋ยวมาดูกันว่า flight นี้เป็นยังไงกันบ้างนะครับ การบริการอาหารเครื่องดื่ม รวมไปถึงที่นั่งของเครื่อง A350 ลำนี้ ชั้น Economy Class เป็นยังไง ตามมาดูกันครับ สวัสดีครับ ขอบคุณ ขอบคุณนะครับ ตอนนี้ขึ้นมาบนเครื่องแล้วนะครับ นี่ที่นั่งผม 32J นะครับ นั่งตรงกลาง <laughs> มีคนขนาบข้างซ้ายขวานะครับ แต่ว่า overall ก็โอเค leg room ไม่แย่เลยนะครับ แล้วก็ มีหน้าจอทีวีให้ดู เดี๋ยวไปดูข้างหน้ากัน นี่ ซึ่งนี่มีทีวีนะครับ แล้วก็ตรงนี้เป็นพวกแบบ safety manual ต่างๆ เนาะ แล้วก็ข้างล่าง leg room leg room ถือว่าโอเคนะ ผมแบบนั่งแล้วยืดขาเต็มที่ อ๋อแล้วข้างล่างนี่มีด้วย มีที่เสียบให้ด้วยนะ นี่สมมติใครต้องการชาร์จอุปกรณ์ต่างๆ ก็ชาร์จได้นะครับ overall ก็โอเคเลยสำหรับที่นั่งวันนี้ไป flight ไม่นาน 3 ชั่วโมงครึ่งนี้ถือว่าโอเคครับ Safety demonstration นะครับ
อาจจะ
เขาก็จะมีแจกนี่นะครับ อันนี้เป็นหูฟังแบบ ใช้ฟังบนเครื่องเนาะ แล้วก็จะมีแจกเป็น หมอนหนึ่งใบให้พวกเรา พิงนะครับ แล้วก็ มี ผ้าห่มด้วยนะครับ Economy ก็ถือว่าโอเคเลยเนาะแบบมีทั้งผ้าห่มทั้งหมอนอะไรอย่างเงี้ยให้ก็ครบถ้วน แล้วก็เบาะอันเนี้ยก็คือมันสามารถนี่แบบพิงละนอนหลับได้อึสอ สมมุติถ้าใครแบบอยากนอนผมว่าก็ คิดว่าถ้าต้องบิน long haul จริงๆก็นอนได้อยู่นะ มันก็แบบ ก็โอเค กว้างก็สำหรับ seat pitch สำหรับผมคือถือว่าโอเคเลยแบบไม่ได้แคบอะไรเงี้ยแล้วก็ นอนพิงหลับได้ แต่วันนี้ไม่นอนเพราะวันนี้บินแค่ 3 ชั่วโมงครึ่ง น่าจะนั่งทำงานนะครับไปเตรียม take off แล้ว สิ่งหนึ่งที่ผมชอบคือของ A350 นะครับ คือมันจะมีกล้องบนเครื่องบินนี่ครับ เป็นกล้องจากหางนะครับ ซึ่งแบบวิวเนี้ยดีมาก ซูมเข้าไปดูนี่ คือเป็นวิวแบบถึงแม้ใครไม่ได้นั่งติดหน้าต่างเนี่ย ก็ยังสามารถดูวิวจากหางได้นะครับ ซึ่งมันก็เป็นวิวที่แบบผมว่าสวยมากอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ชอบครับเครื่องบินลำนี้ A350-900 ครับ ถึงเวลาอาหารแล้วนะครับ ก็ถอดหน้ากากแล้วเรียบร้อย เดี๋ยวมาดูอาหารวันนี้กัน วันนี้มี2 option เนาะ อันนึงเป็นโกยซีหมี่ไก่นะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งเป็นข้าวหน้าปลาดอรี่นะครับ ผมก็เลือกข้าวหน้าปลาดอรี่กัน เดี๋ยวมาดูว่าอาหารเป็นยังไงนะครับ นี่อาหารของเราวันนี้นะครับ ก็มีน้ำเปล่าเนาะ อันนี้เขามีชาร้อนให้นะครับ อันนี้เป็นข้าวหน้าปลาดอรี่นะครับ นี่เป็นขนมปัง เทคนิคคือเวลาได้ขนมปังมาแล้วให้วางทับบนข้าวไปเลย มันจะได้อุ่นๆนะครับ อย่างน้อยขนมปังจะได้อุ่นขึ้นนิดนึงนะครับ นี่เป็นของว่างน่าจะเป็นเหมือนแนวแบบยำไส้กรอกหรอยำหมูยออะไรอย่างงี้มั้งเนาะ แล้วก็อันนี้ของหวานเป็นขนมปังเนยสด After You คือแบบ อยากลองมานานมาก นึกว่าจะมีแต่ใน domestic แต่แบบมีที่ flight inter ด้วย เดี๋ยวเรามากินอันนี้กันดีกว่า เย้ ชาที่เขาเสิร์ฟจะเป็นชาจีนนะครับ เพราะว่า of course นะ route ไปเมืองจีนก็ต้องเสิร์ฟชาจีนนะครับ ก็เหมือน customize เพราะว่าถ้าเกิดสมมุติเราไปแบบบิน route ยุโรปเนี่ยส่วนใหญ่ชาที่เขามา มันจะเป็นชาแบบชาฝรั่งเนาะ แต่ว่ารอบนี้เป็นชาจีนก็ดีครับ ถูกใจเจ๊กอย่างผมนะครับ ก็กินชาจีนไปเรื่อยๆ ถึงเวลา unbox ปลาแล้วครับ มา unbox ปลากันดีกว่านะครับ <laughs> จะน่ากินไหมนะ นี่เป็นปลาดอลลี่นะครับ แล้วก็มีแบบ ซอสแบบ เห็ดหอมเหรอ แล้วก็มีผัดผักนิดนึงข้างๆนะครับ ก็ ดูน่ากินดีนะ เดี๋ยวลองชิมดูว่าจะอร่อยไหมนะฮะ ในส่วนช้อนส้อมจะเป็นนี่ครับ เป็นพลาสติกนะครับ แล้วก็จะมีมากับผ้าเย็นอีกหนึ่งผืน wet wipe นะครับ เช็ดมือ อย่าลืมเช็ดมือก่อนกินข้าวด้วยนะ เพราะว่าที่นั่งบนเครื่องบินจริงๆหลายโซนคือแบบค่อนข้างสกปรก in general นะครับ ดังนั้นแบบเช็ดมือก่อนจับภาชนะการกินนะครับทุกคน เป็นซอสแบบ ไม่รู้ซอสอะไร แต่ว่ามันก็เป็นแบบจีนๆเชงๆอะครับนึกออกป่ะแนวแบบเห็ดหอมน้ำมันหอยอะไรเงี้ย something แต่ว่าก็อร่อยดีนะ กินได้ พอเขาเสิร์ฟอาหารเสร็จเขาก็มากับ cart อันนี้เป็น cart ของ เครื่องดื่มนะครับ ก็นี่รับน้ำส้มมากินนะครับ จริงๆมีแอลกอฮอล์ด้วยนะ มีแบบเบียร์สิงห์เบียร์อาซาฮีเบียร์ช้างอะไรเงี้ย แต่ว่าตอนนี้ no al นะครับ ก็เลยน้ำส้มรัวๆครับ เป็นนางเอก กินเสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับ เคลียร์ถาดแล้ว ตอนนี้ก็เหลือเวลาบินอีก 2 ชั่วโมง 40 นาทีนะครับ ก็คือจริงๆแล้วแบบ service ไวมากเลยเนาะ เครื่องขึ้นมาประมาณผมว่าไม่เกิน 45 นาทีก็คือทุกอย่างจบ พร้อมให้ทุกคนไปนอนได้นะครับ ก็ตอนนี้ก็ เบาะพิงแล้วพร้อมนะครับ ก็ Good night นะครับทุกคน เจอกันที่เซี่ยงไฮ้ครับ รอเล่นนะครับ ตื่นมาอีกรอบเพราะเขามาแจกของเพิ่มครับ นี่เป็นน้ำเปล่าอีกหนึ่งขวดนะครับ แล้วก็เป็น garlic and pepper rice cracker นะครับ น่าจะเอาไว้กินเล่นบนเครื่องนะครับ ก็ ยังไม่จบครับ เดี๋ยวกินกันต่อแล้วค่อยไปนอนนะครับ ก็ไป ตอนนี้เรามาดูห้องน้ำกันดีกว่านะครับ อันนี้เป็นห้องน้ำในเครื่อง A350 เนาะ ถ้าเป็น Economy มันจะอยู่กลางๆเครื่องนะครับ ก็ นี่เลย ตึงๆอ่างล้างมือนะ ปกติ standard นะครับ แต่ว่าห้องน้ำกว้างอยู่นะ ผมว่าแบบ overall คือแบบมี space ถึงแม้จะดูไม่เยอะมาก แต่ก็แบบไม่ได้แคบสุดๆอะไรเงี้ยครับ แบบ ยืดแขนยืดขาได้นี่ <laughs> อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ทิชชู่ตาม standard สบู่ล้างมืออะไรอย่างงี้นะ ต้องกดแป๊วนี่ โอเค โอเค ตอนนี้จะถึงเซี่ยงไฮ้แล้วครับ เขากำลังแบบ final safety check แล้วครับ นี่ไงกำลังจะนั่งแล้ว อีกประมาณ 20 นาทีก็ land นะครับ เดี๋ยวไปดู การ landing ในเซี่ยงไฮ้ผู่ตงกันดีกว่าครับทุกคน ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ เอาละครับ ตอนนี้เราก็มาถึงเซี่ยงไฮ้กันแล้วครับ มาอยู่ที่โรงแรมแล้วผ่านทุกอย่างเรียบร้อยแล้วจนมาถึงโรงแรมนะครับ ก็โดยรวมเนี่ยแหละครับก็คือ flight การบินไทยนะครับ Economy Class จากกรุงเทพมาเซี่ยงไฮ้บนเครื่องบิน Airbus A350-900 ครับ โดยรวมเนี่ยผมก็ถือว่าการบินไทยเป็น option ที่ดีนะในการมาเซี่ยงไฮ้เนาะ ทั้ง seat pitch ที่กว้างนะครับ เก้าอี้ก็ดีเลยแบบสามารถนอนได้ค่อนข้างสบายเลย เอนปรับเอนได้โอเคนะครับ แล้วก็การบริการอาหารที่ดีใช้ได้เลยนะครับ portion ไม่เล็กเลยนะครับ ถือว่ากินแล้วอิ่มอยู่ มีของหวานเป็นขนมปังของ After You ด้วยซึ่งแบบเซอร์ไพรส์มากชอบมากนะครับ แล้วก็ยังมีพวกแบบ rice cracker เครื่องดื่มก็จัดเต็มเนาะ มีเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ น้ำผลไม้ต่างๆ ชาจีนอะไรเงี้ยครับ ก็ถือว่าโดยรวมเนี่ยเป็น flight ที่ดีเลยเทียบกับราคานะครับ เพราะว่าตอนนี้ปกติมาเซี่ยงไฮ้เนี่ยไปกลับการบินไทยจะอยู่ประมาณแบบ 12,000 13,000 บาทอะไรเงี้ยครับ ถ้าได้โปรเนาะก็ถือว่าคุ้มค่ามาก และการบินไทยเนี่ยมีวันละ2 flight ด้วยเนาะ คือ flight ที่เป็น flight กลางวันที่ผมนั่งมานะครับ กับอีก flight นึงเนี่ยเป็น red eye แบบ land ปุ๊บเที่ยวต่อได้เลย ถ้าใครชอบแนวนั้นนะครับ ก็เนี่ยแหละครับรีวิวการบินไทย เดี๋ยวยังไงผมขอตัวไปเที่ยวเซี่ยงไฮ้ข้างหลังนี้ก่อนแล้วกันนะครับ เราไว้เจอกันใหม่ในรีวิวหน้านะครับ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ